วันนี้มาจากไหน หนองบัว ไม่เคยมานะ
เสื้อเหลืองมาบ่อย
ฮะ
คนเสื้อเหลืองมาบ่อยอยู่
คือเรื่องมาบ่อย อาจารย์หลวงพ่อจำไม่ได้
ต้องมาภาวนาหลวงพ่อถึงจำได้
อ่ามาภาวนาจำได้ นี่อะไรลูกเหรอ สามคนเหรอ หลาน และเนี้ย ใช่ นี่ หลานทั้งหมด ไม่เชื่อ คิดว่าตายโควิดแล้ว โอ้โห กลัวกลัวสามเดือน
สี่เดือน
สี่เดือน
อีกสองวันสี่เดือน อีกสองวันก็สี่เดือน ก็ไปทุกไปป๊อปแล้วคิดถึงวัดอยู่
คิดว่าคิดว่าตายไปแล้วตายเป็นโควิดนะ วันนี้ น้อยน้อยจะมาทำที่เหรอ วิเหรอ อ่า ไอ้จ๋าไม่เหมือนแม่นะ <laughs> ไอ้จ๋าคนเงียบใช่ไหม แม่ครับ หลวงพ่อก็ฝันนะ ฝันเห็นชิดใจอ๋อ นายแม่แม่กลับกรุงเทพชิดใจ แม่กลับกรุงเทพแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ไป <laughs> สี่เดือนสี่เดือน ไม่ได้เจอกันนาน ต้องคุยยาวๆหน่อย ลานนี้จะเปิดเป็นพระนะ I need a little tour. หลานอายุเท่าไหร่ สิบสี่อ๋อมมสองเหรอมสามแล้ว เรียนภาษาอังกฤษแล้วเหรอ จะหลวงพ่อจะสอบหน่อย สอบสอบศูนย์ภาษาอังกฤษ และชิดใช่ลบหน้าใช่ไหม มันอาย ก่อนก็มามาถวายอาหารทุกวัน เดี๋ยวนี้อาย ไม่ได้มาสี่เดือน เสื้อเสื้อผ้าก็ยิ้มแต่ภายในก็ไม่ คนที่ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ยิ้มนะ ฮะ เป็นอะไรอ๋อ ใจไม่เป็นสุขเหรอ คนแก่ก็กินหมากนะคนหนุ่มก็กินหมากฝรั่ง อ๋อ เนี่ย ในพา ลูกหลานนะไปที่วัดบ่อยๆฮะ เนี่ย เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้คนแก่ที่มาที่วัดนะฮะและที่สตากบาตรนะแต่คนหนุ่มไม่สนใจเรื่องฮะธรรมนะก็เป็นชาวพุทธนะฮะ เนี่ยรู้ไหมลานนะหลวงพ่อนะเสียดายก็ไม่ได้เกิดในเมืองไทยฮะ เพราะว่าหาทำแท้จริงก็ไม่ได้ก็ต้องมาเมืองไทยฮะ แต่แต่ลานก็ไม่สนใจเรื่องธรรมมันก็ดูดูแต่เมืองนอกเมืองนอกของนอกฮะ ฮะ ธรรมก็เป็นน้ำดับไฟ ดับไฟอันไหนดับไฟในใจฮะที่เดือดร้อนนะ ของเราพูดว่าก็มันใจมันเดือดร้อนนะ ต้องต้องมีน้ำดับไฟและธรรมก็เป็นน้ำดับไฟ อริยสัจสี่อริยสัจที่หนึ่งก็ทุกขังอริยสัจจัง ทุกข์เป็นอริยสัจที่หนึ่งนะและของเราก็มีทุกข์ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ทุกข์ทั้งร่างกาย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็เกิดแล้วทุกข์นะไม่อยากลุกนะไม่อยากไปโรงเรียนหรือไม่อยากไปนี่ไม่อยากทำนี่ก็เป็นทุกข์แล้วนะอยู่เขาก็เป็นทุกข์ฮะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ฮะปวดขี้ก็เป็นทุกข์ฮะฮะอยู่นอนก็เป็นทุกข์ฮะ เนี่ยทุกวันทุกวันฮะยังไม่รู้จักอริยสัจที่หนึ่งฮะยังไม่รู้จักทุกขังอริยสัจจังฮะ และนั้นมันทุกข์ทั้งใจไม่ชอบอันนี้ก็เป็นทุกข์ไม่ชอบอันโน้นก็เป็นทุกข์นะ ไม่อยากอยากได้นี่แต่ไม่ได้ให้นะมันเป็นทุกข์นะทุกข์ทั้งจิตใจนะ และอริยสัจที่สองนั้นมันทุกข์มาจากไหนนะสาเหตุของทุกข์นะมาจากอยากได้ฮะอยากได้นี่อยากได้โน่นหรือไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน่นไม่อยากได้โน่นฮะเนี่ยมันทุกข์มาจากนี่ฮะ คนที่อยากได้เยอะก็มีทุกข์เยอะคนที่อยากได้น้อยก็มีทุกข์น้อยฮะ ฮะ อยากได้น้อยทุกข์น้อยอยากได้เยอะฮะเดี๋ยวอยากได้ บ้านใหม่นะ น้อย ใหญ่บ้านแล้ว เสร็จยัง ยัง ก็เลย เป็นเดือนแล้วใช่ไหม เนน เนนก็เหมือนกันนะอยากได้น้อยก็ทุกข์น้อยอยากได้เยอะก็ทุกข์เยอะนะ และอริยสัจที่สี่ก็ทางหา หาทางออกจากทุกข์นะวิธีแก้ทุกข์ นะเป็นศีล ศีลสำคัญที่สุดในชีวิตของเราไม่ว่าก็เป็นชาวพุทธหรือเป็นเป็นเป็นชาวศาสนาคริสต์หรือชาวมุสลิมหรืออะไรหรือชาวฮินดูนะ ศีลห้าแปลว่าเมื่อไม่รักษาศีลห้าจะไปนรกฮะ เคยได้ยินไหม ฮะ <coughs> ไม่ใช่ศีลสามศีลสองศีลหนึ่งฮะศีลห้า ห้าห้าฮะอย่าทำลายใครฮะศีลที่หนึ่งอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเราศีลที่สองขามิสุมิชัจจระฮะผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียวฮะ อันที่สี่มุสาอย่าพูดเลวไหลอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวง และศีลที่สี่อย่าอย่าเอายาเสพติดฮะ ไปกินเหล้า เบียร์ ไวน์ อ่ะไม่ได้เบียร์ก็ไม่ได้เห็นมานานฮะ ไม่ตุ้ย ไม่ได้เบียร์อยู่ไหนไม่ได้เห็นมานาน <laughs> ศีลหาก็ต้องคิดเรื่องไม่ได้เบียร์ <laughs> เนี่ยมันศีลห้าเมื่อรักษาศีลห้าได้แล้วนะมันจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ เข้าใจอันนี้ไหมฮะ ฮะ ไม่เชื่อฮะ ลูกหลานก็ไม่เชื่อนะฮะ ในในโรงเรียนก็ไม่ได้สอนเรื่องศาสนาพุทธฮะ ไม่รู้นะใครเป็นครูต้องถามครูนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอน เรื่องศาสนาพุทธในในโรงเรียนแล้วเหรอ เนี่ยวิตา สอน สอนเรื่องศาสนาพุทธในโรงเรียนไหม สอนนะฮะสอนเรื่องศีลห้าไหม อ่า เนี่ย ต้องเข้าใจนะ เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าหลวงพ่อก็พูดนะนะทำเพื่อตัวเองนะ ศีลห้าสำคัญที่สุด ศีลห้าสำคัญสำคัญมากเมื่อไม่อยากตกนรกคนที่อยากตกนรกนะ <coughs> ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรักษาฮะ <coughs> อย่าทำเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ในขอบของศีลห้า <coughs> และสมาธินั่งสมาธินะ บางโรงเรียนบางครูก็ก็สอนสมาธินั่งสมาธินะนั่งสมาธิหลับตานะ และอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกถึงใจมันสงบเมื่อใจมันสงบมีความสุขฮะความสุขเกิดที่ไหนถามตัวเองนะหลานก็ก็อายุนะสิบสี่ก็ต้องเข้าใจอยู่บ้างนะความสุขเกิดในใจฮะความทุกข์เกิดในใจความโลภเกิดในใจความหลงเกิดในใจความโมโหเกิดในใจไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกฮะ เนี่ยต้องเข้าใจอันนี้ ไม่ได้หาเรื่องกับคนอื่นนะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มานะที่ที่ของเราเจอนั้นมันมาจากชาติก่อนๆเป็นเวรกรรมเรียกเวรกรรมนะของเราฮะเมื่อสวดมนต์ก็ต้องสวดอะไร ฮะ กรรมเป็นของเราฮะกรรมเป็นการเกิดฮะกรรมเป็นทายาทฮะกรรมเป็นที่อาศัยฮะเคยได้ยินไหม เนี่ย <coughs> แต่ไม่เชื่อนะ เมื่อเมื่อเชื่อของดีก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเมื่อเชื่อของเลวนะมันไม่มันมันไม่ใช่ของเราคนอื่นทำให้ทำคนอื่นทำกับเราใช่ไหมฮะ แต่มันไม่ใช่เมื่อไม่มีกรรมก็มันไม่ ไม่ได้เกิดนะ เหมือนความตายก็เหมือนกันนะบางคนก็กลัวโควิดโควิดนี่โควิดนู่นนะ แต่ของเราก็ตั้งแต่เกิดมานะ คนนี้ก็มีอายุยี่สิบคนโน้นก็มีอายุสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยฮะ เพราะว่าเป็นเวรกรรมของเราฮะคนที่ไม่ได้ทำร้ายใครในชาติก่อนก็มีอายุยืนนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฮะ เคยได้ยินไหมฮะ แต่ไม่ใช่ชาตินี้ชาติก่อนฮะฮะ <coughs> เวลาเกิดมานะในร่างกายนี้ก็มี ฮะร่างกายนี้บอกว่าร่างกายนี้ก็มีอายุยี่สิบนะ หมดแล้วหมดอายุกรรมฮะและคนนี้ก็อายุร้อยฮะหลังจากร้อยปีก็หมดอายุกรรมฮะฮะไม่เกี่ยวกับโรคนี้โรคโน้นโรคนั้นฮะ <coughs> เนี่ยต้องเข้าใจอันนี้ ปอบเข้าใจหรือยัง <laughs> ไม่เกี่ยวกับโควิดนะ และและโรคอื่นๆนะโรคมะเร็งโรคอัลไซเมอร์โรคโรคพาร์กินสันก็เหมือนกัน <coughs> มาจากชาติก่อน ไม่ใช่ชาตินี้ ชาตินี้ก็ปลูกข้าวเพื่อชาติหน้ากินได้ฮะ ฮะ ไม่ใช่วันนี้ก็ทำปุ้นพรุ่งนี้กินได้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ก็ถามชาวนา วันนี้ก็ปลูกเตาต้องรอหกเดือนถึงกินได้ฮะก่อนสุกใช่ไหม ฮะ และกรรมที่สั่งวันนี้ไม่ว่าชั่วหรือไม่ว่าดีก็ต้องส่วนมากก็รับชาติหน้าฮะ เนี่ยให้เข้าใจเนี่ยอันดีทุกวันทุกวันนะ อะไรที่เกิดขึ้นนะเป็นเวรกรรมของเรา จำเอาไว้ฮะ <coughs> ปอบจิตใจจำเอาไว้นะ <laughs> จิตใจลบได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปหลวงพ่อจะ จะย้ายจะย้ายที่นั่งที่โน่น <laughs> ให้ทุกคน
ไม่ต้องมีเสาหลวงพ่อไม่ต้องมีเสา
เออไม่ต้องมีเออมันมันมัน มันพังหมด อ่า เลยเป็นเสาแก้ว โอเคครับพร เข้าใจไหมลูกหลานน้อยฮะ ยะถาวาริวหาภราภริภเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบภเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสบิติโยวิวัจจันตุสาปโรโก วินาสตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคายโยโคภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเดวตาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเดวตาสาปธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังรัคันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต เนี่ย
Yeah, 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 yeah.
การเหมือนกัน การ ไม่ใช่กันการ ไหน น้องบัวเนี่ยผ้าสีเหลือง
ใช่ปลาสีเหลืองด้วย
ไหนแจกให้เด็กทุกคนนะ แบ่งแบ่งกับเด็กนะ
เอ๊ะจิตใจ
ที่ที่มากับนี้สาม
ค่ะ
มาจำศีลนะ
บอกจิตใจไหมไม่รู้
ทำงานอะไร
อ่าอยู่สหกรณ์ตำรวจค่ะ
ก็แวะมาที่นี่ก็ได้จำศีลที่นี่ก็ได้ เอาเอาให้เล็กเอาให้เล็กกับอ่ากับวิและอ่ะน้องบัวนะ